วัสดีครับ วันนี้อยู่เรามาอยู่เอ้า เข้ามาก็เริ่มเกมเลยเหรอ งั้นก็ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีอยู่ใน map MM2 EP สอง เราวันนี้อะครับ เรามาเล่น map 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 Murder Mystery สองเวอร์ชันก๊อปนั่นเอง มีบทบาทจะมีสี่อันนั้นก็คือฆาตกร นายอำเภอ แล้วก็ผู้บริสุทธิ์ และมีอีกบทบาทหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือ ผู้ทรยศนั่นเองครับผมอ้าวมันเก็บได้ด้วยเหรอไอ้ลูกกลมๆนี่เก็บได้ด้วยเหรอนึกว่าเก็บไม่ได้ แต่ว่าใน MM2 จริงช่วงนี้เป็นช่วง เก็บ เป็นช่วงที่เก็บตังค์ไม่ได้เลย เก็บเงินในคอยคอยในเกมไม่ได้เลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนเก็บได้แค่ฮาโลวีนเพราะผมไปลองเล่นมาแล้ว ส่วน อี พี สามก็จะมา ส่วน อี พี สามก็จะออกมาเอิมน่าจะน่าจะสักประมาณก่อนตอนหมดอัปเดตฮาโลวีนนะครับ เดี๋ยวผมดอง เดี๋ยวผมไปดองคลิปไว้เลยอืม อืม กระโดดแบบเฟี้ยวฟ้าวนึกว่านินจา นินจาบ้าที่ไหนล่ะโอ้เดี๋ยว ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคน ในแบบนี้มัน เอาเฮ้ย เริ่มมาแล้วก็มีเงินสองพันเลยเหรอครับเนี่ย อาวุธ อืม แม่งใช้โรบัก บักด้วย ใช้โลบักอีก อืม อืม ใช้โลบักอีก อาวุธ อาวุธ หึ เดี๋ยวก่อน ฟรีเหรอ มันก็หวานเจี๊ยบเลยดิครับ หึ ชนะแบบงงๆ ไม่ได้ดูอะไรเลย โอ้ได้มีดเขียว ขอบคุณนะนายอำเภอที่ช่วยผมไว้ แต่เรามาดูอาวุธกันต่อดีกว่าหึอะไรอะกล่องมีดเหรอสงสัยน่าจะค้างเฉยๆมั้งเรามาดูอันนี้กันดีกว่า มาว่าจะเป็นอะไรหึค้างเหรอ แป๊บนึงทุกคน เอาใหม่ โอ้โหเอ้าทำไมยังได้คืนลบเติมอยู่เลย อืม เปลี่ยนมีดหน่อยก็ได้ โอเค มาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เพราะเราก็อยากเป็นผู้บริสุทธิ์ อืม ห้องลับมันจะมีอยู่ไหมนะ ตรงนี้ก็มีห้องลับอยู่นะทุกคน แค่ต้องพยายาม สอดเข้าไป สอดเข้าไป เออ เข้าไปได้แล้ว วิธีเข้าก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวออกก่อน นะทุกคน สมมตินะ มายืนอยู่ตรงนี้ละ มามาคุณ ทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้นะ เดินนี่ หันนะทุกคน หันอย่างนี้ เออซูมก่อนแล้วก็หัน จะไม่เป็นฆาต หวังว่าจะไม่เป็นฆาตกรนะทุกคน แล้วเรามาดู อืม ซื้อมา คลาสสิก คริสต์มาส อืม คริสต์มาสก็ไม่มีครับ อืม ก็ถือว่า ดีนะทุกคน ก็ถือว่าดี แบบนี้ก็ถือว่าดีเลยแหละ อืม เอา ไหนหมดแล้ว ที่นี่เป็นเอฟเฟกต์ใช่ปะ อืม นี่เป็นท่วงท่า หืม เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอาดี ป้ายจีจีโอ้ ไข่หายาก รออะไรเดี๋ยวครับ ซื้อเลย เงินไข่ ซื้อเลย ของเล่นกระต่าย ซื้อเลย อือหือ ซื้อเลย ระเบิดล้อเลียน มาทุกคน เราลองมาเอา เสียงนี้ เออ อันนี้มันฟรีนะ นี่มัน โอ้โห เปิดมาก็ให้เงินเราเยอะเลยนะทุกคน หรือผมเคยเล่นแล้วจำไม่ได้ ผมก็จำไม่ได้นะทุกคน เออ เคยเล่นแล้วจำไม่ได้ก็จำไม่ได้ แปลกคนจริงๆ แม่งด่าตัวเองก็เป็นเนาะ โอเคนะทุกคน หาที่แอบก่อน ตรงนี้แอบได้ไหม อือหือ เอ็มสองกล่องมันมุดเข้าได้นะเนี่ย ไหนลองดูดิ ระเบิดล้อเลียนเป็นไง ของเล่นไข่หายากอืม มีจะไข่หายากด้วยแฮะ อุ้ยชอชิงฮอหีบ ตัวย่อ ให้คำย่อคำเดียวเลย น่าชนะครับ เหลือไม่แบตเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ อัดคลิปได้แค่หกนาทีอยู่เลยอะ งั้นสักสิบนาทีก็จบคลิปแล้วนะทุกคน ขออภัยที่คลิปนี้สั้นเพราะแบตผมหมด พอดีวันนี้เล่นเกมหนักนี้ไปหน่อยแฮ เป็นด่านนี้นะทุกคนอีกแค่ตาเดียวนะเพราะแบตจะหมดต้องไปชาร์จแล้ว แบ นี่แบตหมดทุกคน นี่อ่ะห้าเปอร์เซ็นต์ละหกโมงครึ่งอยู่ เนี่ยคลิปจบ
หอมจริงๆเลยอ่ะ
อื
ไม่ตดไม่ตดแต่กลิ่นน้ำหอมมัน
ม
นั่นแล้วเข้าใจไหม
ใจนี่ก็
มันติดในตัวกัปตันเลยกลิ่นน้ำหอมอ่ะ
อยู่นะทุกคน
อ๋อ
อืม เริ่มนะทุกคน เป็นนายอำเภอฆาตกรหรือเป็นอะไรผู้ทรยศ ผู้บริสุทธิ์ เป็นอะไรฮะ เริ่มมาก็ตุยเลยเหรอ อีหยังวะเนี่ย บักอีหยังวะ เนี่ยอะไรอะไรเออ งงงงดิครับ โคตรงง กล่องนิรภัยอะไรอะทุกคน ใช้สิบอะไรนี่ อืมสิบโลบัค ไม่นะฆาตกรและผู้ทรยศชนะ อาวุธก็เป็นกล่องนี้นี่ ไม่ กล่องนิรภัยสิบโลบัค กล่องสัตว์ตินกล่องน่ารักกล่องฤดูร้อนละกัน กล่องเปลี่ยนเสียงปืนฉีดน้ำ ไม่มีเลย ลองดูดิได้ไหม สุ่มบ่ได้ ช่างมันแล้วกัน อืม ดูกล่องฮาโลวีนดีกว่า เราจะได้อะไร ยืนค้างไปแบบนี้แหละ ช่างมัน เดี๋ยว ได้มีดผีเหรอ นี่ของสองพันสิบหกแล้วด้วย เฮ้ย ได้มีดค้างคาวอ่ะทุกคน เหมือนจะเท่ใช้ได้ วันฮาโลวีน เปลี่ยนเป็นมีดค้างคาวเลย นี่ ไม่สนใจแล้ว จะเป็นอะไรไม่สนใจแล้ว สนใจแต่ซื้อ อืม อ้าว ไม่สนใจอะไรแล้ว เดี๋ยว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  เมื่อกี้มันเห็นอะไรอะทุกคน ทุกคนเห็นปะ เหมือนอะไรไม่รู้ดราฟคิงเกอร์ ซื้อดิครับ ดราฟยิงเกอร์ หายากมากแต่ผมได้มาครอบครองแล้ว นี่เหรอ ซื้อเลย นี่ในกระเป๋า พลาสติกก็มีเขียววันหยุด ฮาโลวีนไหม คิดมันไม่มี แล้วซื้อมาทำไมวะเนี่ย ที่จะเป็น นึกว่าเป็นได้เป็นฆาตกร แต่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เพราะดูแบตผมก่อนทุกคน อืมแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน โอ้โห ได้ได้เวลาทำคลิปน้อยจริงๆ